สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เกมที่มีชื่อว่า Music Disc สิบเอ็ด อ่าเกมนี้นะครับเป็น fan-made ของเกม Minecraft นะครับเปลี่ยนมาเป็นเกม Horror Game นะครับสร้างโดยคุณเอ่อ Lachlan Shelton นะครับเกมนี้เนี่ยเขาจะมาตีความเหมือนไม่ได้ตีความหรอกแต่เป็น fan-made เกี่ยวกับแผ่นดิสแผ่นนี้นะครับถ้าใครเคยเล่น Minecraft เนี่ยแล้วรู้จักเจ้าแผ่นดิสเอ่อสิบเอ็ดเนี่ยก็จะรู้นะครับว่าแผ่นดิสนี้เนี่ยเสียงเป็นยังไงแต่ถ้าใครนะครับยังไม่เคยรู้จักว่าเจ้าแผ่นแผ่นนี้เนี่ยที่แผ่นแผ่นแตกๆเนี่ยมันมีเสียงยังไงเนี่ยโอเคเดี๋ยวเราไปฟังสั้นๆกันก่อนครับ อ่าก็ประมาณนั้นนะครับซึ่งเกมนี้ก็จะมาดูกันว่าเขาจะตีแผ่เจ้าแผ่นดิสนี้เนี่ยว่ายังไงนะครับถ้าพร้อมแล้วเรากด play กันเลยดีกว่าไป เอาครับ ใส่แผ่นดิสเรียบร้อย นี่ เสียงเหมือนเดะ เป็นเหมือนเสียงฝีเท้าของใครสักคนนะครับ เหมือนวิ่งหนีอะไรสักอย่างแบบเหนื่อยด้วยนะ แล้วก็มีเสียงแบบ ambient ต่างๆนานา อุ้ยเชี่ย ขออภัยสำหรับคำหยาบครับ โอเคครับก็คือเป็น Minecraft เลยนะครับสังเกตได้ว่าเราถือ torch เหมือนอยู่ใน Abandoned Mine นะครับซึ่งเดินช้ามากนะครับเราจุดจุดจุด torch ได้ไหม เราจุด torch ไม่ได้ครับซึ่ง เราเปิดประตูไม่ได้ด้วยนะครับเป็นเหมือนเกม Walk Simulator ป่ะเดินอย่างเดียวนะครับ ชีผมไม่เคยเล่น Minecraft แล้วกลัวขนาดนี้มาก่อนเนี่ย คือเกมทำบรรยากาศมาได้น่ากลัวมากนะครับ จากตอนนี้เนี่ย อ่าตอนนี้มีรูป creeper ด้วยนะครับ <laughs> เฮ้ยน่ากลัวว่ะเฮ้ยถือว่าเจ๋งอยู่นะ เป็นสตีฟใช่ไหมเราคือสตีฟ ที่เรากำลังเดินเข้าไปใน ที่ไหนสักแห่งหนึ่งนะครับ The fuck นี่เดินวนออกมาเหรอ ที่นี่ที่ไหนครับ เหมือนมีห้องห้องหนึ่งนะครับ ซึ่งเราสามารถไปได้ด้วย แล้วเอ่อโอ้ยขออภัยครับถ้ามีโทรศัพท์สั่น ทางนี้เหมือนจะเดินไปได้ด้วยนะครับเนี่ย อุ้ย เราเจอแผ่นดิสครับแผ่นดิสตัวการเลย แผ่นดิสสิบเอ็ดครับ E to interact ก็แค่แผ่นดิสเก่าๆแผ่นนึงนะแผ่นเพลงเก่าๆนะครับโอเคเราก็เดินต่อไปครับเพราะว่าเหมือนเมื่อกี้ผมเห็นห้องอยู่นะเห็นมีห้องห้องหนึ่งนะครับ อยากรู้เหมือนกันว่าเป็นห้องอะไรนะฮะ โอเค เดินต่อไปเลยนะครับ ถ้าผมใช้เว็บแคมเนี่ย ท่านผู้ชมเข้าใจ <laughs> ผมหลับตาปีเลยเว้ย เยี่ยน่ากลัวมากเลยอะ ตอนนี้ผมหลับตาเดินอยู่นะครับ <laughs> ทุเรศว่ะยังเล่นเกมผีแล้วหลับตา <laughs> เออสิ้นสุดทางเลื่อนทุยสิ้นสุดทางตรงนี้นะครับมีห้องไปต่อทางซ้าย เออเราเดินต่อไปเลยดีกว่านะครับ โอ้ทางแคบๆด้วย แล้วก็มีเหมือน หนังสืออยู่นะครับ บนโต๊ะเราดูได้ไหม โอ้อ่านได้เหรอ มีบทมีบทความไม่อ่านไหมครับผมอยากแปลเหมือนกันนะ เฮ้ยเราได้กุญแจมาครับ ไม่รู้ว่าจะเป็นกุญแจจากด้านหน้าสุดเลยหรือเปล่าหรือว่ากุญแจดอกนี้นะครับ อ๋อกุญแจดอกนี้ครับเราก็ ไขเข้าไป แล้วเป็นไงเอ่ย ก็เป็นเสียงของดิสสิบเอ็ดนะครับแผ่นที่สิบเอ็ด เฮ้ยเฮ้ยคราวนี้มีภาพด้วยครับ อุ้ยเชี่ย อ้าวจบจบก็นิยามของคำว่าเกมอินดี้นะครับแต่ถือว่าตัวเกมทำบรรยากาศออกมาได้น่ากลัวมากเลยนะครับเพราะว่าผมไม่รู้เลยว่ามันจะมีอะไรบ้างมันอาจจะเป็นธีม Minecraft ก็จริงแหละโอ้แต่ถ้าแม่งใส่แบบ เอส ซี พี ตัวใหญ่ๆหน้าตาน่ากลัวเดินเข้ามา jump scare เราผมน่าจะกรี๊ดลั่นบ้านอีกรอบนึง <laughs> แต่นี่ก็เป็นเหมือนแบบเหมือนเขาทำ fan-made ออกมาว่าไอความลับของแผ่น สิบเอ็ด เนี่ย Disc สิบเอ็ด เนี่ยเอ่อเป็นเหมือนเสียงของสตีฟที่วิ่งหนีฮีโร่บายอยู่ใน Abandoned Mine นะครับอ่าก็ถือว่าสร้างสรรค์แล้วก็หลอนอยู่นะหลอนอยู่พอตัวเลยนะครับก็ขอขอบคุณนะครับที่รับชมจนจบนะครับถึงเป็นเกมสั้นๆก็ตามไว้เจอกันเกมหน้าครับผมสำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อนมีเกมอะไรแนะนำเข้ามาได้นะครับเกมอินดี้เกมอะไรก็ตามเกม horror ผมจะพยายามเล่นนะ <laughs> ถึงแม้จะกลัวผีมากๆก็ตาม ไปแล้วครับ สวัสดีครับ